เดี๋ยว กุล มีธุระจะคุยด้วย
ฉันไม่มีธุระอะไรจะคุยกับพี่หลีกทางฉันไปได้
เดี๋ยว ถามอะไรหน่อยรักแก้วมากป่ะ
ฉันก็รักนะสิ ฉันรักเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่แก้วเนี่ยเขาเป็นคนดีเขาไม่ใช่คนนิสัยเกเรแบบพี่
นี่ โอ้โห
และถึงแม้ว่าพี่แก้วน่ะก็จะรักฉันเหมือนแค่น้องสาวแต่ฉันก็ไม่เสียใจอย่างน้อยน่ะฉันได้รักพี่แก้วข้างเดียวฉันก็ดีใจแล้วและสักวันหนึ่งฉันเชื่อว่าพี่แก้วน่ะก็จะต้องหันมารักฉันเข้าใจหรือยัง
เข้าใจ เข้าใจเลยนี่ถ้ามึงรักกันมากนะ กูก็อยากทำอะไรให้ไอ้แก้วมันเจ็บมันแค้นกูทำมันไม่ได้มันต่อยหน้ากูไม่เห็นเหรอ
ก็สมควรอยู่แล้วนี่พี่แก้วเขาอยู่เขาดีๆพี่มาหาเรื่องมาฉีกขันหน้าเขาแบบนี้อ่ะโดนต่อยก็ดีแล้ว
ถ้ามึงรักกันมากใช่ไหมกูอยากรู้นะ ถ้าไอ้แก้วมันรู้
อะไร
ว่ามึงเนี่ยเป็นเมียกูไอ้แก้วทำหน้ายังไง
ปากเสีย น่าเกลียด
พี่กุล วันนี้กูจะปั้มมึงให้ไอ้แก้วมันแค้นกู
พี่แก้วถ้าแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ ช่วยด้วย
มาเถอะมาแม่มาร่วมพรรษาเราทั้งสอง
ปล่อยฉัน
จะเล่น บทรักลิ้มลอง มา เถิดน้องเนื้อนุ่นมา
พี่อย่า ทำบ้าระยะ
โกน
พี่อย่ามาทำตาเถื่อน
สนุกออก เฮ้ย
ทำตัวเป็นหมา ที่เรือน
อุ้ย อุ้ย พี่กุลตบจริงเหรอ
ทำไม
ตบจริงๆเลยนะฮะ
ถ้าตบจริงไงดิ
พี่กุลจริงจังมากไปแล้ว
จะขอ เตือนกระตุ้น สันดานมึงสันดานมึงเลว สันดานมึงเลวมาตั้งแต่เกิด
นี่กูไม่ใช่ผัวมาจิกหัวกูเนี่ย
ไม่ต้องกลัวหรอกกูไม่เอาคนอย่างมึงไปทำผัวหรอกโว้ย
พี่กุลมึงไม่ทันไรพี่กุลเอ้ย
ไม่ทันอะไรฮะ
เป็นเมียกูเถิดอีพี่กุลวันนี้มึงไม่ยอมกูเหรอกูอยากว่าไอ้แก้วรู้ว่ามึงเป็นเมียกูทำได้ยังไง ปล่อยเหรอ
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
กุลมานี่มานี่มานี่ มานี่โรคจิตเหรอ
พิกุลเขาไม่มีใจรักไอ้เกศเขามีใจรักให้กับเจ้าแก้ว แต่ตอนนี้เจ้าเกศพยายามปลุก
ไอ้เกต
เอาละครับ
ใช้กำลังปลุกปั้มพิกุล
ทำไม
ดูนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ใช่ผัวเมียเล่นกันแบบนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
โอ้โห
มันดูดหูมีพิกุล
ไอ้ยังไม่แต่พูดภายได้
ไอ้เกตใช้กำลังดูดหูพิกุล ดูความเลวของมันครับ
มึงต้องเจอแบบนี้อีพิกุล ไอ้
เอาแล้วครับ
เห็นแน่
ตอนนี้เจ้าเกศ